Roithai idea สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาแล้วนะคะรอยไทยไอเดียวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปตามรอยรสชาติอาหารไทยแท้ๆแต่โบราณนะคะแต่เสริมด้วยไอเดียใหม่ๆวันนี้เราจะแกงกะหรี่ซี่โครงหมูค่ะแกงยังไงไม่ยากเลยนะคะเราจะนำซี่โครงหมูอ่อนไปนึ่งนะคะเพื่อที่ว่ามันจะได้นุ่มนวลแล้วก็ร่อนค่ะเสร็จแล้วไอเดียของเราวันนี้เราจะใส่พริกหนุ่มค่ะพริกหนุ่มล้างให้สะอาดแล้วก็ตัดขั้วนะคะใส่ไปทั้งเม็ดเลยก่อนอื่นเราจะนำน้ำแกงกะหรี่รอยไทยลงไปในหม้อหรือกระทะก่อนนะคะ เสร็จแล้วเพื่อความแซ่บของแกงกะหรี่วันนี้เราจะใส่พริกเหลืองตำนะคะพริกเหลืองตำเนี่ยจะเผ็ดนิดหน่อยแต่ว่าจะให้ความหอมและสีสันที่สวยงามด้วยน้ำแกงของรอยไทยนะคะปรุงรสมาเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมก็เติมด้วยเนื้อหมูหรือว่ากระดูกหมูของเราเลยในวันนี้นะคะใส่ผักเลยไม่ต้องปรุงอะไรอีกแล้วนอกจากว่าเราเป็นคนชอบรับประทานหวานเราก็เติมอีกนิดนึงนะคะหรือเค็มอีกหน่อยนึงตามความชอบใจค่ะ เมื่อกระดูกหมูลงไปสักพักหนึ่งนะคะให้ดูดน้ำแกงเข้าไปแล้วเราก็จะนำพริกหนุ่ม พริกหนุ่มนี่เผ็ดเล็กน้อยวันนี้ทำเท่มากนะคะใส่ทั้งเม็ดเลยเมื่อทุกอย่างสุกแล้วคุณผู้ชมก็จะตักใส่ชามหรือจานนะคะซี่โครงหมูของเราก็จะนุ่มหอม เรียบร้อยแล้วนะคะแกงกะหรี่ซี่โครงหมูรับรองค่ะรสชาติแปลกแต่ว่าคุณผู้ชมต้องติดใจแน่ๆเลยพบกับรอยไทยไอเดียได้เวลาเดิมทุกวันเลยนะคะจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ